อ่าสวัสดีครับ เนี่ยครับมา มากำล้างพื้นนะครับเก้าสิบไร่สามลำ อ่ะ ทีมงาน ทีมงานอะไรดี อ่าครับในทีมผมนี่แหละนะครับ ก็มีของจานต้านะครับแล้วก็ของน้องเบิร์ตนะครับนี่ อู้หนึ่งลำนะครับอันนี้ทียี่สิบห้านะครับตัวใหม่เลย ส่วนนุ่นทียี่สิบพีสองลำนะครับ ก็ของเสียดามนะครับแปลงนี้จะทำข้าวนะครับ ก็เลย ผมลำเดียว ว่าไม่ทันฝนนะครับนี่ก็คึ้มมาแล้วนะครับนี่ ก็เลยชวน ทีมในกลุ่มครับมีใครว่างก็ มาช่วยกันนะครับนะจะได้ทันฝนนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณร้อยร้อยนิดๆนะครับร้อยกว่าไร่ประมาณร้อย สิบร้อยยี่สิบไร่นะครับ ก็บินช่วยกันสามลำเลย ทีเดียวนะครับ เพราะว่า ผมก็จะมีงานงานต่อไปอีกนะครับกลัวไม่ทันนะครับ ผมจะเริ่มตั้งเขามาแล้วนะ เริ่มก่อตัวแล้วเมื่อกี้ยังแดดจ้าอยู่เลยนะครับ นี่แหละครับทำงานช่วงนี้นะครับ ต้องทำงานเป็นทีมนะครับอันไหนช่วยกันได้แล้วก็ไปช่วยกันนะครับ นู่นนู่นนู่นที่ยี่ห้ายี่ห้า ลำใหม่ บินนิ่งเลยนะฮะ ลมโชยๆเท่าหน่อยนะครับไม่แรงมากนะครับ ก็ไม่เสี่ยงดีกว่าครับถ้าลำเดียวผมไม่น่าจะทันนะครับ ไม่น่าจะทันฝนไอเสร็จนะมันเสร็จนะครับแต่กลัวไม่ทันฝนนะครับก็เลยต้อง จัดไปเลยสามลำ ลุมช่วยกันแป๊บเดียวนะครับ นู่นรถขาวๆนู่นอันนู้นรถ เจ้าของที่นะครับ ก็โดนก็อยู่ตรงนู้นอีกลำนึงนะครับ มีลำนึงอ่านี่ทียี่ห้า สนุกนะครับบินหลายลำ นะครับแชร์แปลงกันหรือว่าจับล็อกบินก็ได้เลยนะครับแปลงกว้างโล่งๆนะฮะไม่มีต้นไม้ มีต้นนี้ต้นเดียวนะครับผมก็ เก็บเรียบร้อยนะครับโอเค